พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก แม้ดาวิดจะมีความปรารถนาดีที่จะสร้างพระวิหารถวายแด่พระเจ้า แต่ในเมื่อยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม พระเจ้าก็ทรงตรัสแก่เขาผ่านทางประกาศกนาธาน เพราะทุกสิ่งจะเกิดขึ้นในเวลาของพระเจ้าเท่านั้น แม้จะเป็นการกระทำสิ่งที่ดี แต่หากไม่ใช่เวลาของพระเจ้า สิ่งนั้นก็จะไม่เกิด ดังนั้นเมื่อเรามีความประสงค์จะทำสิ่งใด เราจงตั้งใจฟังและถามพระองค์เสมอว่าเป็นเวลาของพระองค์หรือยัง เพราะในพระวาจาพระเจ้าทรงสัญญาว่า จะอวยพรครอบครัวและลูกหลานของกษัตริย์ดาวิด ที่พระองค์ทรงให้ก้าวขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนซาอูล กษัตริย์ดาวิดที่ถูกเลือกให้เปลี่ยนจากการเป็นเพียงคนเลี้ยงแกะ มาเป็นผู้นำประชากรอิสราเอล และจะทรงเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน ที่ภายหลังจากสิ้นชีวิต ก็จะยังมีผู้สืบเชื้อสาย เพราะราชวงศ์ของเขาจะยิ่งใหญ่ตลอดกาล พระสัญญานี้จึงเกี่ยวข้องไปถึงซาโลมอนที่จะสืบตำแหน่งต่อจากดาวิดทันที ซึ่งเขาจะได้เป็นผู้สร้างพระวิหาร และการอวยพรนี้ยังหมายถึงพระเยซูเจ้าผู้จะทรงมาสถาปนาราชวงศ์ดาวิดขึ้นใหม่ และพระองค์จะทรงครองราชย์ตลอดไป ซึ่งบ่อยครั้งที่พระองค์ถูกเรียกว่า ผู้มาจากวงวานกษัตริย์ดาวิดหรือบุตรแห่งดาวิด ที่พระเจ้าทรงให้มีอำนาจทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดิน มีอาญาสิทธิ์ในการพิพากษา พระเยซูเจ้าทรงสร้างบ้านของพระเจ้าที่เป็นพระวิหารแห่งพระวาจา ที่จะเป็นอาคารฝ่ายจิตของผู้มีความเชื่อ และที่นี่จะเป็นที่ประทับของพระเจ้า ซึ่งจะตั้งมั่นคงเป็นพระราชบัลลังก์ที่พระเจ้าจะทรงพิทักษ์รักษา และเป็นพระอาณาจักรที่จะคงอยู่นิรันดร คริสตชนที่ดำเนินชีวิตติดตามและอยู่ในพระองค์จะได้รับผลแห่งชีวิตนิรันดร ฉะนั้นถ้าเราคงมีความเชื่อที่อ่อนแออยู่ เราต้องมีการแก้ไขปรับปรุงตัว เพื่อจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้า จงอ่านฟังและศึกษาพระคัมภีร์อย่างดี เพื่อพระองค์จะทรงนำเราให้ได้รู้จักหนทางที่แท้จริงแห่งพระประสงค์ของพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าประทานความกล้าหาญในการปรับปรุงตัว โดยพร้อมที่จะดำเนินชีวิตที่สะท้อนถึงการมีพระเจ้าในจิตใจ ด้วยการภาวนาและทำงานทั้งหลายอย่างดีที่สุด
โปรดปลงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด